ข้อยอาบน้ําเรียบร้อยมื้อนี้โดยเกี่ยวหญ้าได้จักซมื้อนี้ได้3ซ้อมื้อนี้จักตายก่อนจักตายตัดบ่ได้โอ้ใช่แบบเครื่องตัดด้วยเครื่องตัดหญ้าเพิ่นว่าข้อยคิดว่าเจ้าใช้มือเกี่ยวบ่แม่นแหนเนาะตัดเอาใช้มือเกี่ยวตะกี้ใมือเกี่ยวันี้เฮาตัดยซือจักตัดบนโอถ้าว่าใช้ตัดนี่กเฮาก็สิหลายยได้ไว

สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุคนบ่าพี่น้องพังล่าพังไทยต่างประเทศการยินดีต้อนรับเขาสูช่องสาบัวข้ามบันนาอีกแล้วรลยกมาพมาพอกับสาบัวมื้อนี้กะมาหาทางสาวนางเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมือกอนี่เพิ่นกะว่าเปิดใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเปิดใจดูว่าหาคนทีมาเกี่ยวข่าสซอยหรือว่าเกี่ยวหยาซ้อยนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ทั้งน้องเพิ่นกะบ่มีโทรศัพท์มือกอน่ะเนาะกะมือนี่ ได้ยินข่าวค่าว่าเพิ่นมีโทรศัพท์แล้วเนาะแต่อีกอย่างหนึ่งกะมีเอฟซีหรือว่าทักเข้ามาว่าชาบัวเอ้ยเนาะไปขอเพชรขอได้ของสาวนางให้แน่เพิ่นว่าเนาะอ่าจะได้สื่อสารกันได่ง่ายหรือว่าอ่าคุยกับสาวนางเพิ่นนี่รวยตุงโลดเพิ่นว่าเนาะอ่ามื้อนี้สาบัวก็เลยมาจัดตามคำขอเอฟซีของสาบัวที่ขอกันเข้ามาเนาะ กะทั้งสาวนางเพื่อนกะตอนนี้กะอาบน้ำอาบเรียบร้อยแดเนอกพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังไดกับไปทักทายสบายดีกับทั้งสาวนางเพื่อนเลยนอกพ่อแม่พี่น้องเนาะเกี่ยวหญ้าแร้วลราบ่มือนีเนาะกะเห็นเพื่อนอาบน้ำแดเนอกพ่อแม่พี่น้องเนาะปะจังไดกะไปหาทั้งสาวนางเพื่อนก่อนทักทายสบายดีโอ้ลมกับทั้งสาวนางเพื่อนก่อนเนาะตั้งแต่เพื่นได้โทรศัพท์นี้อ่ามีหนุ่มๆเข้ามาหลายข่หลายคนนะบ่เนาะ มีคนหูใจระบอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะซาบัวกะสีมานะขอเพรขอได้ให้ทั้งเอฟซีของซาบัวเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปหาทาั้งน้องเพื่อนก่อนทังใดกบไปเบิ่งไปส้มน้ากันเนาะโดยจะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวทักทายสบายดีกับทั้งน้องเพื่อนก่อนสบายดีน้องหละโดยสบายดีโดยอาบน้ำเรียบร้อยมาหนิโดย,โดย,โดย เกี่ยวหนาได้จักสอบมือนี่ได้สามสอบมือนน้จักตายก่อนจักตายตัดบ่ได้โอ้ใช่แบบเครื่องตัดด้วยเครื่องตัดหนาเพิ่นน่ะข่อยคิดว่าเจ้าใช่มือเกี่ยวบบแม่นเห็นเนาะตัดเอาอืมให้ตัดหน่ะเจ้าพอฮะตัดพอตัดแลวเจ้าเป็นคนทุบโอ้คนทุบเลยทุบใส่กระเป๋าก่อนหน้านั่นแหะเอื่อยคิดว่าเจ้าแบบใช่มือเกี่ยวระ ตะกี้ใช้มือเกี่ยวตะกี้ใส่มือเกี่ยววันนี้เขาตัดด้วยสื่อจักตัดแบบนี้โอ้าว่าใส่ตัดนี่ก็เข้ากับชิ้นลายลายเดยเลยวไยไลยวดยอืมพอจังว่าอู้หุนอหยาบนชองชามกระชอบคุณถือว่ายังไม่ให้กินรอบเศ้าว่ะค่ะเลยอืมรอบเศ้ากันสินกไปตัดว่าอีกตัดว่าอีกเลยเจ้าก็เป็นคนทุกข์เลย รอบเช้าไหลจักสอบน้องดารอบเช้า1กะ4สอบ4สอบด้วยรอบเที่ยงบ่ได้ตัดบ่บ่ได้ตัดรอบแรงยังตัดอีกเนาะไปตัดทางดน่ะตัดมาอยตัดมือมือมันบ่มันมีบ่อนให้ตัดอยู่บ่น้องมันกบ่อยากมีปานใดหยังันนาคนอื่น้ะน้องาเพิ่นบ่ให้ตัดเฉพาะเฮาเกี่ยวแล้วเพิ่นให้เกี่ยวอืคือว่าแหละถ้าว่าตัดนี่เกี่ยวบ่ได้เบิดเลยเนาะด้ยอืว่ามือ รอบแรกนี่งกับโมเมนชามกับสีโสพอข่อยเห็นง่วเจ้าจังว่าไม่แต่โตอ้วน,น <c oughs> คิดว่าง่วแเมมาน,นมาเปิดอ,อิ่มหยาแต่เนาะเลยอ่าปุกมือนี่กับพากันมานั่งอยู่กลางเลนใกล้ต้นมังหุงสีชุกและพุนของเจ้าเองบอกเลยตาเนาะมากกินอยู่บ่มังหงชุกมักอยู่ยมักอยู่เนาะคิดว่าโบมัก ขมงหวานโอแมนแมนผุนต้นทางหลังก็เนาะด้ยอืมเป็นพวงอยู่ตนพุงกะตตนตาลก็มียังบ่เป็นหมากเนาะดยได้เอื้อยในยินข่าวข่าวว่าได้โทรศัพท์ใหม่บอโดยดีใจน้ำเด้อดยอ่าผู้ใหญ่ทางได้ชื่อให้่นะน้องละทางไทยทางไทยมาผ่น ช่องสาวบุญมาโอ้แบบมาชื่ออยู่เล่าฮางบอหรือว่าชื่ออลไรอืมดีใจนําเป็นยังได้บัตนี้ได้ทรกัล้วใไหมตื่นเต้นดีใจแต่ก่อนนี่มีแต่แบบอ่านอนฝันนุ่มก็คือนอนฝันก็คือนุ่มๆกับแบบโทรมาหรือว่าทางเอื้อยทางอายเนาะหรือว่ามาไห้ทางเพิ่นคุยแต่ตอนนี้กับเจ้าคุยอ่ามักผู้ใดกับลมรถบัตร บ่าต้องผ่านเอ้ยแบบเนาะเอ้ยดียใจนะตั้งชื่อเจ้าวาดีได้นะอง่ะนางน้อยนางน้อยเอย้ยบบได้มีต่อไปอีกบอ,กบอกมีบมีเนะาะเอ้ย,ย,ย,ยเป็นภาษาไทยภาษาไทยก็ดีได้เป็นภาษาไทยเนาะถ้าเป็นภาษาเล่าวน่บางทีทั้งหนุ่มพงังไทยเนาะบางทีพนกัจิีิม์บเป็นเลยมนพิม์บเป็นแ้วกะปั๊บโเป็นแต่ว่าอ่าเป็นภาษาไทยกับทั้งอายพนก็จิีเฮดได้ง่ายเอ้ย แตมีนุ่มๆโทรเข่าหาเจ้าอยู่บ้านนั่นแหละกะมีอยู่ห่างบัลายมีอยู่ห่างบัลายปกตินี่ถ้าว่าอ่าเจ้าแจกแล้วบ่แจกแล้วอืมช่องไะไรนะช่องสาวแก้วสาวแก้วสาวบุญมาได้ค่ะสาวบุญมาก็แจกแล้วโอ้ปกตินี่แจกไปเธอหนึ่งนี่โอ้ยเจ้ารับบบาทบบใบพมดแหละเจ้ารับทั้งอายเพิ่นอยู่บ้าน่รับถึงเดือนอยู่เนาะด้วยอืม ทั้งอายเพิ k k ่นทรมาดินน no. uh ี่นั่นประมาณอายุของเพิ่นประมาณเท่าไหร่น้องจี่สิพหะแต่คือสามสิบเช้าไปเนี่ยสามีบ่บ่มีบ่มีเลยเลยยอันนั่นก็คือเป้าหมายของเจ้าเลยบ่นกเาเอาอายุอาทีลายนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่แน่นาะโดยเพราะว่าถ้าถ้บว่าถ้บว่าอายุที่เพิ่นตําเนี่จ้ะเจ้ามาดูบ่ กะพอลมได้อยู <Aye. S 2> <c ười> ่ลมไปเบิ <R lure. S 2> ่งก่อนเนาะโดยบางทีกะเฮากะอ่าิบ่ได้เนาะบางทีกะอายุที่อายุพนอ่อนอยู่แต่ว่าอ่าเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ก็มีโดยบ่บ่ได้เนาะเฮาก็่งบ่เห็นแม่น่งบ่เห็นมีแต่ว่าเปิดกล้องคุยกันเลยคุยจากน้ําเสียงเฮาเบิ่งหน้าตาเลยโดยคือสมัยนี้กะถือว่าสะดวกสบายได้เห็นหน้าเห็นตาอยู่ไกลจําไก็ได้เห็นหน้าเห็นตา แ <laughs> ม <laughs> <color> ่นบ่น <sh> <and> ้องล่ะโดยดีแล้วเนาะเจ้าดินอีหยังแน่น้องละดินเฟซยืนเป็นเฟซไอ้ดีได้เด้บ่เป็นเอาบ่เจ้าบ่ได้สมัครบ่โดยบ่ได้สมัครถ้าดินบ่เป็นเด้ดินบ่เป็นโดยโอ้มันกะถ้าว่าเจ้าเฮ็ดบ่เป็นก็ให้ทางอ่าผู้ที่อ่าก็เจ้าเฮ็ดเป็นเนาะแล้วก็ถ้าว่าเคยดินกถือว่าสะดวกสบายไปถือว่าอ่ะ แบบเดียวกันกับเฮาดินนั่นแหละดินเส็ดนะแมนคือเจ้านั่นแหละเานาะเจ้าเฮียนทอนหงอยฉัน้องละเฮียนจบแล้วเฮียนจบแล้วกะเยเจ้าโหลดมาบบเป็นเนาะงบปเป็นก็ให้คก้นทีกระเจ้าเฮียนห้น่ะกะลองดินเบิง้งยบางทีทั้งอายเพิ่นก็บ่ได้ดินแบบนี้เนาะบางทีเพิ่นกาเฮแต่อห้ดีได้ยังกะสิได้สีได้โทสะดสบายขึ้นเนาะ ด้วยทั้งงานหนุ่มลาวก็มีบ่ได้โทรเข้ามาบ่มีเลยบ่มีด้วยเป็นหยังอะนะบ่งอนเฮาบ่งามเพิ่นจะเลยบ่ลมเนาะโอ้ยหาผู้งามๆกว่านี้ไปหาใส่เด้ก็เบิดเท่านี้แหละสาวโสดสาวงามเกี่ยวหญ้าุบหญ้าก็เป็นเนาะหาสไดุ้่นกชอบหญ้ายังบ่ได้ให้งัวกิน รอบแรงให้กินจักโอบแบบแรงบนให้กินให้กินได้ตอนเศร้ากับตอนเที่ยงเพราะว่าเพิ่นอิ่มแล้วเนาะด้วยอิ่มแล้วกะบางทีถ้าว่าเพิ่นอิ่มแล้วเราให้กินกะสิได้แบบเพิ่นสิเดือกแล้วกะสิได้เหยียดทิ่ม์นี่ชื่อด้วยว่าให้รอบเศร้าแบบเพิ่นเพิ่นหิวท้องเพิ่นว่างเพิ่นหิวแต่ท้องเพิ่นว่างแล้วเพิ่นกะอาจจะกินได้ด้วยงวดจักโตนะจักโตก็ม้วนละหาหกตัวหาหกตัวยอืมเป็นของแม่นะเนาะด้วยโดยโดยของแม่ก็จะต่อไปก็เป็นของลูก นาะน้องล่ะเลยเพราะว่าเจ้าเจ้าอยู่นําแม่นะเนาะเลยอือหรือว่าสิออ n เคือนบ่มีผู้อยู่นําแม่อีกบ่บ่มียอืดีจ้ะเป็นเพื่อนของเอื้อเจ้าบ่นี่เป็นเพื่อนของเจ้าเลยจ้ะเพื่อนเฮาอยู่เทิงอยู่เิงเป็นเพื่อนดังังเก่ายอืเก่าหลายกระปุกหมเนาะหาเนื้อคู่แล้วก็กันไปหาเก็บเงินเก็บหยังแล้วก็ทํางานอีกย่งกับมาเฮ็ดใหม่ บ่หยาหรอกเนาะได้ย่างจีกินเขาเหมือนขวดจิโดขวดจิโใไปไปคุดเข้าไปคุดลงไปคุดสามมุ้งเลยกะหามุงลงมาไปเก็บหยาวันนี้โอ้ไปคุดกับไผ่ไไปคุดกับเมย์น้องคอปเตอร์อืแลวกะแบบยังไปคุดน้ำกันใช้น้ำกันบ่าอคนละคอกโอ้คนละคอกได้จักร้อยนะไอประมาณซี่หาเชบนี่แหละโอหมด้อยชั้ม มันบอกไม่วยอือไก่่บจะไปคุดในนานีิอือคันนานี่บโดยคุดในคัานามีอยู่ติโบยังมีเป็นไหนแถวเลินแถวยังได้สามีบะควยเ็นห้องโบลายเลยเขาเคยคุดด้วยอือไม่ได้เคยคุดขายบ่บเคยมิจะคุดกินนซื้ออือไข่ได้ช่วงนี้เนาะโดยจะโดนอ้วนแมนเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นแบบช่วงท่าเกี่ยวเขาเนี่ยกับมีไข่มียังโอ้ยเนาะโดย ใส่แป๊บแจมแนใส่ขีพ่นออกแล้วก็ไข่กับในทองเพ่นกับบต้องบีบออกขัวไปเลยกินจกคนนนะกินเข่ากินข่านะสามคนสี่คนเอื้อเอื้อเจ้ากับไปกินกินน้ำกันกินน้ำกันบ่โดยห้านเจ้าได้สะห้านก็กินน้ำกันโดยโดยเงิว่าเพิ่นกินอยู่เพื่อนเพิ่น กินน้ำกันเนาะกินน้ำกันแล้วก็มืม้อนอนเพื่อนเนาะโอ้พี่ไอ้เจ้าได้จ้ะพี่ไอยอยู่ไทยแล้่ไ้ขึ้นมาอมเอาเอือเจ้าคือมาอยู่พี่เพิ่นก็มาเห็นมาปีนเพิ่อไม้เพิ่นที่ขึ้นมาเกี่ยวเข่าเลยโอ้เพิ่นหาการล้ขึ้นมาบ่อนเลยฮาขึ้นมายังบ่อนเดือนใช่ไหมยังเพิ่นที่มาอยู่พี่เลยบอกมา,ากมาเกี่ยวเข่าแล้วก็เล้วแล้วก็ลงไทยย่ำลำเด้จ้ะเพิ่นบ่ได้มาบ่ไดมาบอได้มามีแต่เจ้าเลย หน้าเจ้านี่ก็ได้จ้างนันอ่บอลไม่ได้จ้างก็คือมึงจะเห็ดด้วยตัวตนเองถือว่าเก่งเลยจ้ะ <c oughs> ได้จักร้อยในปกติปกตินะประว่าสีหาซิเนี่ยคำเขางาม,มขาวงามกะพ้นอันนี้กับแม่นว่าของเจ้าเวิร์ตบอลโดยอ่าผุนหนักพวงนี่นเนาะโอ้ประมาณเบิดเดือนนี่นะน้องหลานนาะสีได้เกี่ยวเนาะเลย,ยอ่าผ้ว,าว่าเริ่มมาเกี่ยวโชยนี่ หาอยู่งภาษาบนบกมีแต่ว่าเพิ่นบ่มากกะผักเงินมาจ้างเอาเนะเาะเลยผักเงินมาจ้างเลยถ้าบ่จ้างกล้วผู้สาวเกี่ยวนาเดะนานดำแล้ว <c oughs> <c oughs> ช่วยผู้สาวเด้อเนาะเหนื่อยเอฟซีอันของเอื่อยนี่กะเพิ่นกะว่าโอ้ยเพิ่นว่าไปขอพิษขอไล่อันน้ำชาวนั่งห้ยแน,นอ่อยากคุยเพิ่นว่าเมื่อกี้เพิ่นกะว่าอยากให้ทั้งเอื่อยนี่มาแล้วกะ ให้เอื่อยโทรหาเพิ่นแหละเพิ่นสิโมกับเจ้าอ่าเพิ่นเบ้าก่อนหน้านั้นเนาะแต่อันทางเจ้ายังบ่มีโทรศัพท์แต่เอื่อยก็ยังบ่ว่าสิโดมาเด้โดยบัดนี้ก็เจ้ามีโทรศัพท์แล้วแม่นก็สิให้เจ้าแบบเอาเพเอาลายไชมให้ทั้งอ้ายเพิ่นแล้วกลมกันเอาเองเนาะโดยมักบ่มักกคุยกันเอาเองโดยขึ้นชุดแล้วแต่เจ้าว่า จ้าสิมีใจให้ทั้งอ้ายเพิ่นบ่เนาะจังได๋ก็ลมกันเอาเนาะน้องละเนาะโดยอ่าแต่ว่าอายุเพิ่นประมาณ50อีหยังกลมเบิ่งก่อนโดยเฮามักบ่มักบ่ฮักเพิ่นก็เฮาก็คุยกับเพิ่นอีกฐนะนึงเด้อโดยเวลาอ้ายเพิ่นขอมาเป็นเพื่อนเป็นหยังกลองอารับเพิ่นแน่เ้ยับอยู่ชมกับทีเฮาอยากเปิดใจหาเนื้อคู่เด้ดยหาเนื้อคู่มา ชอยเกี่ยวหญาเกี่ยวเขา่าเกี่ยวเขา่าแมนมาค้นเขา่าช่วงนี้กะเหมาะเลยค้นเขา่าเลยเข่าหน้าเจ้านี่กะใก้พอกเกี่ยวแล้วแมนอีกอย่างนึงกะชงชีได้ลายลาอยู่หรอกปีนี่เบิ่งพวงเข่าเจ้าโอ้ยยาวลกกหม่รลมพัดมันตีงบ่ง <c ười> เอ้ยสังว่าหนอาเจ้ากอือืมทำจะหน่อยผมได้เนาะ คือเห็นหมอยังแส่ตุ่มหมู่ตุ่มหรือไม่ไปไปหาพ่อเขาไปหาพ่อเจ้าไปหาไปผู้เดียวบ่โดยน้อไม่ไรบ่โดยน้อไม่ไรโอ้มาตุ่มจำเจลแล้วเนาะหาเช่านี่บ่แม่นเราไปหาเมื่อเช้าตอนเที่ยงกินข้าวแกงหน้อไม่ไรเลยมาบ่ทันบ่ฮู้เหรอเนาะบ่ฮู้ก็ลงมาแล้วคนขี่รถคนย่างไปงย่างไปหาหอไม่เลย ไ่ได้ขี่รถไปจอดไปไม่ได้ขี่เปนว่าทางยากวะยางไปใครเดากเผิ่นยังหันเด้ยางไปเอาบ่หันไปเลยเด้เพิ่นกะเถ่าเน่เด้เอามาเป็นกระสอบรถบ่อใส่ถุงใส่องซักมาเลยออืพอได้ตุ่มพอได้เก่งบ่าด้กันเนาะโดยโดยโดยอ่าบ่จากขวกิโลหรือว่าขวแล้วกระป่นบ้านเนาะบอสิก่วดจำเจวเลยจำเจลไหม คือว no ่าปนเห็ดแจ่วแมงกิโลแล้วก็กินกับหน่อไม้ต้มบ่แม่นจ้ะเนาะมันแล้เฮาเลยสิจําแจ่วแกงหน่อไม้ไลนี่ใส่เห็ดใส่หยังน่ะใส่เห็ดนําแมงกนําบ่บ่ได้ใส่แมงกใส่อ้าของแซ่บน่ะบ่ใส่เฮาบ่มักเด้ว่าหากุดมานี่บ่โดยหากสิุดมาอือโดยให้อันให้ทั้ง FC เอื้อยเบิ่งแนกดเบิ่งชื่อเพป่ะแม่นชื่อเพชื่อลายเจ้าั่น ลองไปให้ไอกระเจ้าเฮดไ้เดอร์วันนี้เด้อเด้อโอ้ยภาษาไทยเนาะด้นางหน่อยบ่มีนามสกุลโอเคอายเพิ่นโทรมาคุยลมเองเลยเนาะด้ยเิ่นกับผู้จาผู้งามจากปีสิบเก้า่สิบเก้าปีสิบเก้าอีกน่อยหนึ่งกับเช้าเ้าเลเดือนสิบสองนี่อืมเดือนสิบสองใกล้สิ้หอในแล้วจ้ะด้วยวันที่สิบเดือนสิบสองอืมวันเช้านี่ก็โอ้ยเนาะ เป็นสาวขึ้นมาอีก1ปีโอ้ยเฒ่าอีกเฒ่าอีกปีอ้ายังอยู่เนายังน้อยยังหนุ่มอยู่ยังหั่นยังแฮงอยู่เนาะสิได้เกี่ยวหญ้าคิดอยากไปไผอยู่บ่น้งล่ะจะคิดอยากไปอยู่แเกี่ยวขาโอเกี่ยวขาไปพร้อมเอื้อเจ้านี่บ่หึยมีแบ่วัดไ้จ้ยังบ่มียังบ่มียโอ้ยังบ่มีเพิ่นว่าเนาะช่วงไหนถ้าเจ้าสิเฮ็ดน่ะ ส่วนประมาณแล้วเกี่ยวเข่าฟังเบางกอนโอ้เจ้าคือปูเห็ดช่วงนี้รถแล้วเกี่ยวเขาเหมือนกันยังทำใจบบได้ยันป้าเมย์โบได้เอ้าเป็นยะน่ะยังกินหอดเมย์อยู่ยังกินนุ่นอยู่บ่ไม่กินเนาะแต่ว่ายังกินหอดดาวิวมีคนอยู่นะมีอย่างค่ะมีอย่างเท่ากับโเคยป้าเมย์ได้ปวน้ำเพลินอยู่บ่แสนนี้ทางไปทางไปเนาะเลยเจ้าไปหาเงินกะ ถากมาให้แม่แบบไก่สิฮอดยามนาก่ะจังมาเช็ดชอยเพิ่นบา,าวบงวนก็เบาบบ,บได้แนะาาเนอะถ้าว่าเฮาันมีเนื้อคู่นี่เขากัสที่ได้จะครอบครัวอ่ะถ้าเจ้าโบากจ,จากเจ้ากะให้มาเห็ดน,น้ำกันเลยมาเห็ดใ <c oughs> ห้เห็นหน้าน้ำกันเลยกกอยู่น้ำโพนะ้ำแม่กแบปติเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นกกยังบ่เคยแกเม่เพราะว่าเพิ่นกะเคยแต่โรงทาโรงเรียนเนาะ เลยคอขึ้นมากอ่ะคือว่าเห็นไฮเห็ดนะจะหาจะเฮียนจบทางน้องเพิ่นกับ่มีเงินเฮียนโตก็เลยได้เห็ดไ้เห็ดนะเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวซอยพ่อเวลาพ่อไปหาอยู่หากินเพิ่นกเบิงนีละแมนเบิงถะหรือว่าหาอยู่หากินทุดกิโดกิโดตามคันนาเนาะใครดอกคันนาเพิ่นกะโอ้ยพันไ่ บัวแมนคันน้อย้าคันน้อยโอ้ยขูดกี่โลเนาะจะหน่อยคันหน้าขาดอันนี้ถือว่าคันหน้าเพิินกับผุ่นเนาะคันบักไงคันเปเนาะอือสาวบัวมากกับช่วงแดงแดงอยากสีกำคำแต่ยังงามคือเก่าเจ้านะคือเบอร์เท่าไ้ชับเจ้าได้สาวใช่เบอร์ยังนองละเบอร์โทราับเบ่รและเก้าไหมดักเก้าบางทีทางอายเพิ่น่ะติดตเขามาบ่ได้ อือเก่งนไหมกินหลายคนแซ่บได้น้องหล่ะเนาะโดยใส่เหนเน็ดในใส่เมงกิโลในเือยนหนั <c oughs> มีหอยก็ใส่ไปโลดหอยก็ <c oughs> แซ่บได้กินหลายคนเคยใส่บ่ใส่หอยหอยดใส่หอยนะครบุ้ยเคยอื่แกงนะไรมดาเลาลใส่มักบัวอือมีเด้อเบอร์ของน้งนองนางคืออยากสีมืดๆในน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องมีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลักเก่าขอบใจน้องละ้วยคำเลยแมนคำแล้วจีมืดๆเลยะกินเข่าแล้วบอนนี่ยังอยู่อืมอาบน้ำเรียบร้อยโดยเพราะว่าแบบหนามันคายเนาะแมนแล้วเราจะคือว่าอาบน้ำเลยเลยอืมอาจงไดก็เอื้อยกะจะได้กลับแล้วฉันน้องน้องละเนาะเพราะว่ามือนี่กะมีเอบซีของเอื่อยเนี่ยว่าอยากได้เป็นอยากได้ได้ของเจ้า เบือพ่อมที่ได้สีได้ยันบบกเพิ่นเนาะที่ได้ชงให้เพิ่นสีได้โทรมาเลยตรงรถคุยเอาวันเนาะด้วยขอให้อ่ามีหนุ่มๆเนาะหากจริงบางแตงเข้ามาในชีวิตเจ้าเด้อด้วยจเป็นกำลังใจให้เบิดเดือนนี้ก็เกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่าแล้วนี่ก็คือไปหาเงินเนาะด้วยถ้ามีเลือกคู่กะบางที่เพิ่นกะ โบผ้าไปได้หนี่อ้เล่ก้บก่อนแันน้องละสบายดีเด้อโดยสบายมือหนามือในสีเละมาเยี่ยมยามใหม่เด้อโดยโดยโดยกะโอเคนาะพ่อแม่พี่น้องมือนี่กะสาวบัวกะได้เวะมาหาทั้งสาวนางเพื่อนเนาะกะมีเอฟซีของสาบัวนี่แหละนาะพ่อแม่พี่น้องวะกะว่าสาบัวไปขอเพชรขอได้ของน้องเพื่อนนเด้อได้ยินข่าวว่าทั้งน้องเพื่อนนี่มีโทรศัพท์ใหม่แล้วเนาะ กะมื้อนี้สาบัวก็เลยมาขอให้ FC เลยมื้อนี้เนาะมาจัดฮอดอ่าเที่ยงนาน้อยเพิ่นหรือว่าเฮือนเพิ่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนาก็แมน่นเฮือนก็แมน่นเพราะว่าอ่านาเพิ่นกันี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าไก่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าก็กอใหญ่เนาะุเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องข้านาของาวนางเพิ่น ปีนี้คือชิล่ายๆเนะะาะเพราะว่าหน้าเพ่นนี่งามงามพ่อแม่พี่น้องเลยอ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสาวนางเพื่อนนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าขอให้มีหนุ่มๆนุมหรือว่าฮักจริงบางแตงเข้ามาในชีวิตของน้องเพื่อนเ้อเนาะเพราะว่าทั้งน้องเพื่อนนี่ก็เปิดใจหาหนุ่มๆนุมมาคุยหรือว่ามาชอยเกี่ยวเข่ามาชอยเกี่ยวหย่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจใ,นในห้น้องเพื่อน อ่ะจังไดกับสาบัวกับสีไายกรับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะผากติดตามซาบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องผากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าทายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะซาบัวกับสีดายขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี